กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้อยู่กับผม D N K Channel อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้อยู่กับเกมผีชื่อว่า No Player Online นะฮะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เอาระหว่างเกมยิงปืนผสมกับเกมผีนะฮะ ก็ออกมาเป็นเกมนี้นะครับ ก็มันจะน่ากลัวและสยองขวัญแค่ไหนนะครับ เราไปรับชมกันเลย เริ่มมาแล้วก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่มันเหมือนไม่ใช่เกมยิงปืนเลยนะ เราลองไปเดินชนธงกันกัน เอ่อโอ้แต่ผมว่าเกมยิงปืนมันไม่น่ามืดป่ะครับ โอ้โห ภาพมาจากตาลายนิดหน่อยครับ A game by อดัม อะไรอ่ะ อ่านไม่ค่อยออกแล้วขอโทษด้วย โอ้โห นี่ เออ ไม่มีอะไรใช่ไหม สวิสซาวบายเออ เออเอออะไรอ่ะ แล้วทำไมหน้าล็อกบังคับ หันหน้าไม่ได้ทุกคน ตอนนี้มันล็อกนะ เออ ไม่จับสแกร์ด้วยคืออะไร เริ่มบอกไปแล้ว ตอนนี้เกมนี้ยังเป็น demo อยู่นะ เอิ่ม เอ่อ เอิ่ม error อ้าวเดี๋ยวชนะอะไร driver พังต้องลง Windows ใหม่ อ๋อ อันนี้เข้าเกมนะเปล่าวะ ตอนนี้เราอยู่น่าน่าจะอยู่หน้าจอคอมนะ ตัวละครแล้วน่าอยู่หน้าจอคอมแล้วกำลังเปิดคอมเล่นเกม แล้วถ้ากูปิดอะเออทุกคนผมขอโทษด้วย การปิดเกมเมื่อกี้มันคือการปิดเกมไปจริงๆนะ แล้วก็เรามาเริ่มต้นใหม่กันเถอะ แล้วผมเข้ามาแล้วมันก็เป็นหน้าตาหน้าจอคอมเหมือนเดิมแปลว่ามันจะ save นะ เออ Memory run as original อะไรสักอย่าง อ่านบอกค่อยออกฮะ อันนี้ไม่เหมือนเดิมแฮะ คืออะไร โห โอเค อันนี้มีตั้งค่าเกมนะ มี audio เอ่อ audio เออ เปิดไว้เนี่ย ส่วน music music ผมว่าไว้ประมาณนี้แล้วกัน sound sound อย่าดังมาก อันนี้ก็อย่าดังมากให้พอๆกันนะฮะ ประมาณนี้ เพราะเกมมันเสียงดังมาก กราฟิก Windows Mode คืออะไรวะ Full Screen Windows Save ฮะ มันแตกต่างจากเดิมอย่างไร เออ เอาเป็นว่า Full Screen แล้วกัน แล้วก็อันนี้คือ อ๋อ กราฟิก เอาเป็นอันนี้ไปเลย เพราะกราฟิกเกมมันไม่ได้สวยขนาดนั้นอยู่แล้วนะ อันนี้ความละเอียดก็สูงสุดไปเลย โอเค ตั้งค่าเสร็จแล้วแล้วเรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย จอห์นมู อะไรอ่ะ อ๋อ นี่จะเป็นเซิร์ฟของแต่ละคนปะ เราเข้าเซิร์ฟอันนี้แล้วกันนะ โหต้องมีรหัสเซิร์ฟเข้าไม่ได้ อันนี้ใส่รหัสเซิร์ฟ และเหลืออันนี้อันเดียวนะ login โอ้ อ๋อ ไม่ใช่ เมื่อกี้คือหน้า Windows ไม่ใช่รหัสเซิร์ฟ อ๋อ อันนี้เป็น Windows Windows อะไรเนี่ย Windows ย่า เออ โอ้โห คอมสมัยไหนเนี่ย ในไฟล์มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ ตอนนี้เวลา โอ้โห หนึ่งเก้าเก้าสาม โอ้โห แล้วเราจะเล่นเกมยังไง นี่ about player ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ เอ่อ log out เอ่อ ผมไม่รู้รหัสไง ใส่มั่วๆ ไม่ถูก ผมจะรู้รหัสได้ไงอะ ก็มีแต่เนี้ยที่ผมเข้าได้ และคือกูจะ เล่นยังไงก่อน ผมไปดูในกล่องข้อความ น่าจะมีคนส่งเกมมาให้ปะ นี่ต้องกด เออ ต้องกด เอ่อ อะไรวะ auto click ด้วย ไม่ auto click เขาเรียกว่าอะไรวะ เออจำไม่ได้ Not online อ๋อ ไม่ ไม่ ตอนนี้ตัวเราจะออฟไลน์อยู่นะ ทำอะไรไม่ได้เลย เอ่อ เอ่อ my friend อะไรอ่ะ โอ้โห กูมาเล่นอะไรเนี่ย เล่นเกมแล้วโอ้เกม เกมโบราณมาก ไม่รู้ คนสมัยนี้จะรู้จักหรือเปล่า เออ กูเล่นไม่เป็น เคยเห็นอยู่แต่เล่นไม่เป็นฮะ คือยังไง เอาอะไรมาใส่เหรอ ไม่ใช่ด้วย ถ้ากูไม่เล่นอะ ไม่เล่น นี่คืออะไร เปิดเพลงฟังได้ด้วย โอ้ เปิดไม่ได้นี่ว่ะ โซเชียล โอ้โห อะไรสี่สามศูนย์หนึ่งคืออะไรวะ control เอ้า เอาเข้ามาในหน้านี้ปิดอะไรไม่ได้ด้วย เอา อย่าอะไรทุกคน นี่ไง นี่ไง โวแชท ไม่มี Home Book ก็คือกูดาวน์โหลด ไฟล์ดาวน์โหลด ไม่มี ไม่มีเกมอะไรเลย แล้วกูจะเล่นเกม นี่ไงเกม อะไรเนี่ย What the heck เกมอะไรวะเนี่ย โหโคตรน่าเล่นเลย เอิ่ม ออกเถอะ ผมไม่รู้ว่าผมกดอะไรไป เกมนี้ชื่อเกม Super Dave เอิ่ม แตกไฟล์เกมแล้ว นี่ไง เล่นเลย เอ่อ เกมส้วนทินอะไรเนี่ย เกมว่ายน้ำ เอาตัวรอดจากปลาชนิดต่างๆ อย่างนั้นเหรอ เอ่อ อะไรกูเล่นอะไรอยู่ กูว่ามัน เราว่าเราเข้าถูกผิดเกม เออ จะทำยังไง เราต้องเอาตัวรอด ขึ้นบนนั้นได้ได้ใช่เหรอคืออะไร เราจะเก็บไอเทมนั้นอย่างไร เฮ้ย แทงปลาได้เหรอ อ๋อ ต้องฆ่าปลาให้หมดปะ น่าใช่นะ โอเค นี่เราเล่นเกมอะไรนะ จมน้ำตายเลยอ่ะ อ๋อ มีเวลาจำกัดเหรอ ว่าเราจะจมน้ำตายเดสบอลเล่ใช่ไหม โอ้ เท่าไหร่เออลึกไปลึกอ๋อจมอ๋อลึกไปก็จมน้ำตาย ไม่เล่นไม่เกมอะไรปัญญาอ่อนนะ กดที่ขวาลบทิ้งไปเลยได้ไหม ไฟล์เกมเนี่ย กูกดลบทิ้งไปเลยนะไม่ไม่ได้อีกโอ้ เอ่อ อันนี้ก็จะไฟล์เมื่อกี้นะไงวะละก็ ก็เสียเวลากับอะไรไร้สาระมากๆพอแล้วผมไปดูวิธีการเข้าเกมจริงๆของเราดีกว่าแล้วกันนะ เออทุกคนเมื่อกี้อยู่ดีมีไอ้โรคจิตที่ไหนไม่รู้แอดผมมาในเกมนี้ ผมก็เลยตอบรับมันนะฮะ แล้วก็เลยคุยกับมันไปว่าเฮ้ย who are you เฮ้ยนายเป็นใคร เออ ผมก็ไม่รู้แล้วอีนี่เป็นใครแต่ว่ามัน ก็ค่อนข้างที่จะหลอนเลยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเราปะ ไม่แน่ใจเราจะทักมันไปว่า เออ อืม That's so creepy ทำไมดนตรีเพลงนี้มัน creepy ยัง เออโอ้ I I so online ช่างมันครับ ไม่ไม่ไม่น่าอะไร เออช่างแม่งเรื่องมึงจะพูดอะไรเรื่องมึง
A few moments later.
เออ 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 อืม เออโอเค อ่ะฮะ อ่าฮะ
Two thousand years later.
มึงส่งลิงก์มาให้กูจริงไวรัสวะไหนสัตว์ไม่มึงส่งเกม โป๊มีไวรัสมานะ ไม่ กดโหลดแม่งเลย เอ่อ ดาวน์โหลดคือเบลเดฟ เออไอเชี่ยนั่นเป็นคนสร้างเกมหารากนี่มาแน่เลย โอเคเกมห้าร้อยอ่ะ ทำไมเกมสมัยนั้นมัน ไฟล์น้อยจังวะ โอเค มาแตกไฟล์กันเลย คำสั่งนั้นดีมาก แค่กดสองทีก็แตกไฟล์ได้แล้วครับ โอเค เอ้ยแต่แอนิเมชันค่อนข้างจะจะดีกว่าเกมสมัยนี้ครับ โอเค เกมชื่อว่า เอ่ออะไรไม่รู้นะครับ กดเล่นแม่งไปเลยนะ โอ้ ว้าว ทำไมมันขยายเองอัตโนมัติด้วย โอเค อันนี้คือ ไม่มีเหรอ อ่าฮะ อันนี้เราจะกด ยังไงอะ กด C อะไรคืออะไร เข้าใจ แล้วกูจะกดเข้าเกมยังไง อ๋อ มันก็มีบอกอยู่ข้างบนนี่หว่า อ่า โอเค อ่าฮะ อันนี้ไม่มีห้องเลย ไม่มีใครสร้างห้องเลย อันนี้เราให้เราสร้างเองเหรอ Set room กูควรสร้างเองดีไหมเนี่ย back เออ ไม่อะ กูไม่สร้างเองอะหรือจะสร้างเองดีวะ ไม่ กูไม่สร้างเอง ไม่เอาเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่สร้างเอง กูไม่สร้างเอง กูไม่สร้าง กูไม่สร้างเองได้ไหม กูไม่อยากสร้างเอง ปล่อยกูไป แล้วกูจะออกจากหน้านี้ยังไง เฮ้ย เอ่อ enter enter แล้ว enter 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 สิ enter d two key to submit d two เอ่อ ปุ่มมันปุ่มอะไรวะ อ๋อไม่นะ โอเค ออกมาจากหน้านั้นได้สักที เนื่องจาก เอ่อ ห้อง room list อะไรเนี่ย มันไม่มีนะฮะ เราก็จะไปที่ create room กันนะ เดี๋ยวเราจะสร้างเกมเองเลยนะครับ ก็ อันนี้ชื่อห้องเรานะครับ เราตั้งชื่อห้องว่า เอ่อ อะไรดีวะ นี่ ชื่อห้องนี้ตึงเสร็จแล้ว นี่ เอาเลย อันนี้ไซส์ห้องแล้ว แค่สี่คนเองเหรอ ไม่เอา เอา ยี่สิบคนเลยจะได้มันมัน อ้าว เลขศูนย์กดไม่ได้ เออ เอ้า เลขศูนย์กดไม่ได้ว่าแต่เฮก มันก็แปดคนก็ได้ เออ ทีมละสี่คน โอเค set map เหรอ มันก็มีแค่อันเดียวอ่ะ เออ แล้วก็ start เลยแล้วกัน join in in game ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า โอเค อ้าว แล้วกูเล่นกับใครเนี่ย มันไม่มีคนอยู่แล้วกูจะเล่นกับใครได้ กูไม่เข้าใจ ก็กติกาคือเราต้องไปเอาธงฝั่งตรงข้ามใช่ไหม โอเค เออ ไม่ใช่นี่หว่า ผมตกไปผมว่าผมตายแน่เลยทุกคน อย่าเลย โอเค เสียงอะไรวะ ทุกคนอย่าลืมนะนี่คือเกมผีแล้วไม่งั้นผมจะกลัว ทำไงจะกลัวเลยนะ <gasps> โอ้ย ตอนนี้ผมขนลุกแล้วนะ โอเค เอาธงกลับไปฝั่งของคุณ ตอนกลับนี่แหละทุกคน ตอนนี้ผมกลัวอย่างมากนะ แต่อย่าลืมไปนะครับ มันมีเวลาจำกัดนะเกมนี้ แล้วเกมนี้ก็ยัง demo อยู่ด้วย มันไม่มีอะไรหรอก ไม่มีหรอก เนาะ ไม่มีอะไรหรอก กลับฝั่งตัวเองเลยนี่ สบายสบาย เอ เอ่อ ใครมันจอยเข้ามาในห้องกู ก็ต้องการแหละ ว่าอยากต้องการให้มีคนเข้ามาแหละ แต่ว่ามึงชื่อแบบนี้ใครจะอยากให้มึงเข้ามาวะ กูกดออกจากเกมทันไหมเนี่ย หมายถึง กดจริงๆน่ะ <laughs> ผมไม่กล้าไปเลยทุกคนผมกลัวคนเดี๋ยวกูยิงขู่มึงนะ มึงเข้ามากูยิงตายนะนี่ เพื่อคนดูทุกคน เราต้องไป กูไม่ไปได้ไหม เสียงคนทำเพลงหรือไม่ก็ร้องไห้สักอย่าง ผมคิดไปเองหรือเสียงมันใกล้ขึ้น เหมือนไอ้นั่นมันพยายามตามหาเราแล้วกูจะกล้าไปไหม <laughs> ทุกคนผมกลัวผี ไม่มีคนเล่นด้วยไงทุกคน มีแต่แมวอยู่ข้างๆ ซึ่งแมวไม่ช่วยทำให้ผมหายกลัวเลย อ๋อเสียงดนตรี แล้วผมหมดร้อยหมดเวลา เอ่อ โอ้ เอ่อ ทุกคนเห็นอะไรไหมดำๆ ไอ้นิก้าเข้ามาดิ เออล้อเล่นผมไม่ได้เหยียดผิวนะ ผมแค่ด่าแก้ไอ้ตัวเองหายกลัวเฉยๆ ขนลุกซู่ อะไรวะน่ะ What the fuck กูไปแล้ว กูไปแล้ว ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ กูไปแล้ว กูไปแล้ว กูกลับฝั่งกูแล้ว กูกลับแล้ว กลับแล้ว กลับแล้ว ไอ้เหี้ย <laughs> อะไรนะคำหยาบนะครับผม ตอนนี้ผมก็โคตรกลัวเลย ไม่อยากเล่นแล้วขนลุก ทุกคน ผมไม่อยากเล่นแล้ว กูโหลดเกมนี้มาเล่นทำไมวะเนี่ย โอ้ย ผมไม่รู้ไงมันจะเจออะไรบ้าง แล้วเวลาจะหมด เวลาจะหมดผมเกลือกลัวตายอ่ะ กลัวผีในเกมมาฆ่าเราอ่ะทุกคน ในรอบที่สามเนี่ยผมว่ามีประเด็น ไปเพื่อยอดวิว แต่ถ้าผม ผมยอมตัวเองกลัวและไม่ได้ยอดวิวกลับคืนมาผมจะโกรธมาก ผมจะโกรธมันมากมึงตายไอ้ผีเว้ยไอ้นิก้า ไอ้นิก้ามึงเข้ามาดิ ความกลัวหายไป ดูจากการไฟสู้มันสู้ความกลัวของตัวเองนิก้ามันไม่มีอยู่จริงมันเป็นแค่เกมเกม โอเค มาต่อ อย่า อย่าคิด ที่จะสู้ กู ไอ้ผีเปรต ไอ้ผีเวร มึงอย่าคิดที่จะมาสู้กู และทำไมมันไกลขึ้นวะเฮ้ย What the hell is เมื่อกี้มี ผีนิเกอร์เข้ามาอยู่ข้างหน้าผม ย้ำนะทุกคนผมไม่ได้เหยียดผิวผมแค่พูดแค่กลัว เพื่อนผมก็ ผิวสีหลายคนเหมือนกันว่าเติม เอ่อเอ่อเอ่อเพื่อนเอ่อเอ่อไวรัสไวรัสแฮกเครื่องมึงแล้วนี่ไม่น่าใช่ไวรัสนี่ the god it god เออเนอะ เออเออเออนี่ demo นี่ขนาด demo ตัวเต็มกูจะไม่เล่นเออ what the มึงปิดคอมเถอะได้ไหมมึงไปไปนอนซะแล้วคอมมึงจะระเบิดอยู่แล้วจะจอฟ้าคงไม่แปลกแล้วมึงปิด ปิดจอมึงขาวอยู่ละ เออปิดปิดอันนี้ปิดหรือคอมมึงพังอะ โอเคเรียบร้อยจอฟ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์ นั่นไม่ใช่ Windows นะ เอ็ม ซี เก้าสาม Home Engine Engine Enter Endan N เออไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> ที่จริงคำศัพท์เมื่อกี้มันอ่านง่ายมากเสือกอ่านไม่ไม่ออกนี่นะ โอเคเพื่อนปิดคอมนี่โปรด What the heck เก้าเก้าเก้าแล้วมึงจะเปิดคอมขึ้นมาใหม่ทำไม เอ่อ เออ โอ้ โอเคบัญชีนั้นได้พังไปแล้ว What the อะไรอ่ะ What the ไม่ what what เอ่อไม่ คืออะไร S E N T M E N T S E N T M E N เอ๊ะ S E N T M E M T ไอ้ตรงนี้มีไหมไม่รู้ อันนี้น่า I เอ่อ S E N T M E อันนั้น N หรือ M วะ N แหละ N T ไอ้ตรงเนี้ยเหมือนมีอะไรอ่ะ อ่านไม่อ๋ออันนี้ L นี่หว่าไม่ใช่ I ผิดเหรอ เนี่ยตรงนี้มีอะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะอันนั้นก็อันนี้ไม่ใช่อันนั้น S E N T M E N T L เอาเอ่อแล้วตั้งค่าเกมโอเคตั้งค่าเกมยังอยู่ดีอะไรนะคือมืดสนิทไม่สนิทก็ยังมีอยู่นิดนึงที่จริงอะ เสียงคอมยูเป็นอะไรเนี่ยเออ ผมอ่านไม่ออกอะมันมืดอะทุกคน เออกูปิดคอมเลยนะไหมไม่ได้ไม่เอา <laughs> โอเค ผมไปดูรหัสมาละ มันคือรหัสเซนติ เมน ทัล นี่ไงใช่จริงด้วย โอเค โอ้รูปวาดของใครสักคน และเพื่อนคิดจริงเหรอที่จะเข้ามาในรหัสนี้อะ รหัสของใครก็ไม่รู้เนี่ยนะแล้วเปิด นี่น่าตั้งค่าน่าจะไปตั้งค่าอันเดิมของเกมนั่นไงว่าละ อันนี้คือ เวลาตีสอง ยี่สิบเอ็ดนาที อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นเกม อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นเกมซึ่งเรา ไม่ไปสนใจมันดีกว่าซึ่งกูเผลอกดสนใจไปแล้วละสิ เออ เออเพื่อน เออ อ๋อเป็นการวางแล้วทำไมต้องดาวน์โหลดข้อมูลกันกูไม่เล่น เอ่อจังหวะที่เรากำลังดู เดี๋ยวนะมันมีเกมนี้นี่ว่าไอ้คน นี่แต่เกมนั้นโลโก้มันไม่ใช่แบบนี้นะ มันเป็นรูปธงเหมือนกันแต่มันไม่ใช่แบบนี้มันคนละสีของเรา เออเรามาพูดกันดีกว่า ไอ้ผีที่เราเจอในเกมเมื่อกี้ที่ผมเรียกว่าผีนิก้าน่ะเออมัน มันเป็นบอทในเกมหรือเป็นผีจริงๆที่ไอ้คนสร้างเกมมันฝังเอาไว้ แต่หลักตามหลักเกมผีก็น่าจะเป็นผีจริงๆที่โดนฝังไว้นั่นแหละแต่ แต่ก็จะไปรู้ เขาอาจจะ มันอาจจะเป็นบอทก็ได้เออ มันอาจจะหักมุมได้ตลอดเวลาซึ่งกูไม่อยากกดเข้าไอ้เหี้ยนี่ <laughs> เออเราไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่านะอันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยมีความเป็นไปได้ไหมว่าไอ้นี่ก็คือคนที่ส่งข้อความมาหาเรา อ๋อไม่ใช่ฮะไอ้นี่ก็โดน แต่อันนี้เหมือนบล็อกไปแล้วปะ ไม่รู้อะ ไอ้นี่ก็โดนนี่นี่เหมือนกันที่ไอ้ใครก็ไม่รู้เนี่ย อันเนี้ย เอ่อ นี่ใครอะโหรูรวยมาก อ๋อ เออ มีใครบ้าง ไอ้นี่เออดูไปแล้วนี่หว่าไอ้นี่อะ โอ้โหมันมีหลายหลายรหัสจังเหรอไอ้เนี่ย หรือว่ามันคนละรหัสรหัสวะเอ้ยหรือว่ามันคนละคนกันวะ มันคนเดียวกันแน่ทุกคนมันสร้างหลายรหัสมาเพื่อจะคุยกับ รหัสคนนี้นะอันนี้ delete use เอ่อ โอเค อย่าเสียเวลาเลยเรามาลองเข้าเกมนี้กันดีกว่า แล้วไม่ใช่เข้าเกมนี้แล้ว continue นะรอเล่น ตัวเต็มอันนี้ demo เนี่ย demo ก็ถือว่านานหรือว่ากูช้าเองวะเฮ้ย ทำไมไม่เหมือนของเราวะ ของเขาไม่เหมือนของเราแฮะ ของเขาไม่เหมือนของเรานะทุกคนทำไมอะ เพราะหรือนี่ของคนต้องเกมก็ไม่เหมือนมันก็ไม่ใช่วะ หรือนี่คือ เกมเวอร์ชันใหม่กว่าหรือเก่ากว่า ไม่รู้นะ แต่ของของเราไม่เหมือนไม่เหมือนของเรานะแต่ตอนนี้ไม่มีใครเล่นนั่นคือเราต้องสร้างรหัสเล่นอีกแล้ว หรือคอมของเขาอาจจะใหม่กว่าของเราก็เลยรหัส หน้าต่างเกมแตกต่างมันก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีมันจะเกมไปหรอไม่ใช่ไหมเถอะ เออเราตั้งบัญชีเดิม <laughs> โอเคเราตั้งยากๆอันนี้ไม่มั่วแม่งเลยใครเข้าได้คือแบบมึงเทพเจ้าเออ player แปดคนนี่แหละดีแล้วแล้วก็ map เหรอ มีให้ map ให้เลือกแล้วมึงจะไอ้กูเลือกทำไมกดสตาร์ทไปเลย แล้วครั้งนี้เราอยู่เนี่ยหน้าต่างเกมก็แตกต่างกันแล้วทุกคน อ๋อ อันนี้เหมือนเป็นหน้าต่างคนแรกว่าที่เราแบบเห็นตอนแรกเลยอะเนี่ยที่มันมีตรงนั้นใช่นะ โอเค โอเค อ้าวอ๋ออยู่นี่ อุ้ยเหมือนแบบจะเปลี่ยนไปนิดนึงด้วยไม่เหมือนของเราเป๊ะๆนะ ทำไมกันนะทำไมกัน อันนี้เหมือน ฮะ อุ้ย พวกคิกเหรอ ทำไมเราเก็บธงฝั่งตรงข้ามไม่ได้อะ อ๋อต้อง อ๋อไม่ใช่ต้องเสียงกระโดดนี่หว่าเฮ้ยเรากระโดดได้เหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่วะผมไม่รู้ สรุปแล้วก็คือเราต้องไปเล่นไอเกมนี้ให้ผ่านก่อนนะ ถึงเราจะสามารถเล่นอันนี้ได้แล้วมันจะมีเป็น ตัวเกมอันนี้แบบที่สองโผล่ขึ้นมานะผมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะ ก็รีโมทวาง เนี่ยวางและทุกๆครั้งที่วางต้องรอ loading อะไรสักอย่างนะซึ่ง ผมเล่นไม่เป็น <laughs> สำหรับเกมนี้ก็ นั่นหมายความว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นนะ แล้วผมก็ อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เนี่ยทุกคนมาเห็นไหมมันเป็นรูปธงเกมเมื่อกี้เว้ยมันเกี่ยวกับเกมเนี่ยเพราะมันต้องมีประเด็นอะไรสักอย่าง ซึ่ง ผม ไม่เข้าใจและเล่นไม่เป็นแล้วผมก็ ไม่อยากดูคนอื่นเล่นเพราะดูคนอื่นเล่นมันก็ไม่หนุกอะแต่ก็เล่นไม่เป็นก็ไม่หนุกอีกอะ เอาเป็นว่า คลิปนี้มันจะยาวเกินไปแล้วทุกคนก็ โอเคก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะพอดีผมไม่ค่อยเคยเข้าใจเกมนี้สักเท่าไหร่ว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกแล้วก็เราก็ใช้เวลาเล่นมันนานแล้วด้วยแล้วก็ ทุกคนก็น่าจะเห็นผม reaction กลัวไปหลายครั้งแล้วแหละก็ไม่ต้องดูจนเกมจบเลยก็ได้แล้วนี่ขนาด demo ยังยาวขนาดนี้นะเออก็ ใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็ กดใจให้ถึง ห้าสิบคน ซึ่งผมคิดว่ามันไม่มีวันอยู่แล้วนะครับอืมเพราะผมไม่อยากเล่นเกมนี้อีกรอบเลยนะครับ เออก็ แล้วนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆหลานดูนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะ